สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพามาโยน้ำลายครับนี่ครับ
ก้อยมะนาวนะคะยำมะนาว
อากาศร้อนๆครับพี่น้อง มามาครับแซ่บๆด้วยกันครับ มาค่ะพี่น้องกิน เดี๋ยวหมักพาลูค่ะ พาลูมือในใหม่นะมั้ง <laughs> อากาศร้อนมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับ
ยังไม่ทันได้กิน น้ำลายไหลแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ
สุดยอดครับพี่น้อง มาเลย <laughs> เปรี้ยวสุดๆครับ
เปรี้ยวเผ็ดค่ะ พี่น้องไม่เห็น น้ำมันนี่เลยค่ะน้ำ
อากาศร้อนๆอยากกินของเปรี้ยวครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง
ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดเลยค่ะ ไม่กล้ากินเยอะนะคะเนี่ย
ถ้าพี่น้องจะกิน ก็อย่าปอกเปลือกนะคะพี่น้อง ถ้าปอกเปลือกมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวมากอีกครับ ถ้ากินกับเปลือกไม่ค่อยเปรี้ยวครับ
แซ่บสุดๆเลย
นี่ครับ
กินเยอะๆเลยคุณแดงค่ะ บ่นว่าอยากกินหลายวันแล้ว มนก็เลยจัดให้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
ใช่
มันกินเร็วไม่ได้นะคะเพราะว่าปิดแผลในปาก เดี๋ยวค่อยล้นแผล <laughs> ยังเจ็บอยู่ <laughs> แต่อยากกิน
เวลากินเปรี้ยวเวลาคนอื่นกินเปรี้ยว แต่ว่าไม่ได้หิวนะครับแต่ว่ามันก็น้ำลายไหลตาม
ค่ะสุดยอดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ
ค่อยๆกินนะ
มะนาว <laughs> มะนาวโยโย่จ้า
กินเลย อย่ารีบ เดี๋ยวสะอึกน้ำมะนาวนี่เป็นหวัดเลยนะ
เก็บสดๆนะคะ เพิ่งกระโดดลงจากต้นนะ <laughs> เอาเลย
พี่น้องดูพริกสิครับ สุดยอดเลยครับ
สุดยอดจริงๆ
เหงื่อออกเลยครับ
เหงื่อเริ่มออกแล้ว
ถ้าปวดหัวนะครับ ต้องกินมะนาวครับพี่น้อง ใส่พริกเยอะๆ แล้วก็ใส่เกลือ เวลาเราปวดหัวครับ มันก็จะเหงื่อแล้วจะออกครับพี่น้อง มันก็ดีขึ้นนะครับ
เฮ้ย กินอีกเลย
แต่ว่าที่บ้านแดงนะครับ คนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะครับพี่น้อง บางคนก็กิน ถ้าปวดหัว ถ้ากินแบบนี้ แล้วก็ปวดเยอะอีกครับ
ยิ่งปวดนะเนี่ย
ยิ่งปวด ยิ่งปวดหนักครับ แต่ว่าแลง
เอาอีกคำสองคำนะ <laughs> ด้วย ยอด พอแล้ว มันแห้ง ขอจัดเลย
เปรี้ยวจริงๆ ครับ
วัยรุ่นแพ้ ไม่ไหวแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆ ค่ะ
ถ้าใครอยากกินก็ที่บ้านแดงมะนาวมีนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ